สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมอ่าฮะมาพออีกแล้วครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ อันนี้แหละครับ ศรีราชาครับกำลังจะเข้าศรีราชา ขวามือก็เป็น ตำบลหนองขามครับผมเข้าไปข้างในก็เป็นอ่างเก็บน้ำครับ ศรีราชาอีกสิบเอ็ดกิโลพี่น้อง ตรงนี้ตะกี้ผมเคยมาเด้ แต่สมัยมาดู ตะกี้มา มาหาญาติครับ มาเฮ็ดงานท่านนี่ขี่มอไซค์มาได้พี่น้องโอ้โห แดดกะแดดครับมาพักอยู่หมองนี่แล้วเมื่อกี้แต่ก่อนครับเคยจำได้ครับ มาหาญาติอยู่นี่แหละครับ อยู่อยู่อยู่ซอยโรงเรียนอิหยังสักอย่างอยู่ข้างในนี่ครับทั้ง ศรีราชานี่ครับ จำบ่ได้ละแต่ว่าชื่อว่าหยังครับ <laughs> ผมมาตอนนั้นขี่มอไซค์มาครับ แล้ว มันจะมีวัดอันหนึงครับผมอยู่ข้างในครับ เป็นซอยเข้าไปพี่น้อง เป็นทางลูกรังมาครับ มาครับ มาครับลูกพี่ลูกน้องครับ เข้าไปข้างในเด้อครับนี่ออกไปทางขวามือนี่ขวามือผมนี่ครับ จะมีทางเขาตรงที่ผมว่าผมเคยพักนะครับ เป็นวัด เป็นวัด ดีหยังเป็นวัดป่าแต่ว่าหัก อู้สวยมากครับสวย แล้วผมมาคิดว่าตะกี้นะจะมีคนไปหน่อยคนไปครับผม อาจจะเป็นหม่องปฏิบัติธรรมแหละครับเออแต่จำบ่ผิดครับพี่น้อง ผมเคยไปขี่เขาไปโอ้ญาติเป็นตาญาติเหมือนกันนะครับผมมันเป็นทางลูกรังครับ แล้วก็เป็นป่าข้างๆผมก็บ่รู้ว่าไปได้จังไดผมก็ได้พากันไปครับ <laughs> ไปกับญาติ ไปไหว้พระพอดีครับ เข้ามาในศรีราชาเฮากันแล้วกัน วันนี้ก็ บรรยากาศดีครับ ไม่มีเมฆไม่มีฝนครับผม ท้องฟ้าแจ่มใสครับ รถก็ พอประมาณบ่หลายครับ เพราะว่ายังบ่ทันฮอดในตัวศรีราชาครับ <laughs> เข้าไปฮอดตัวศรีราชาแล้วบ่ต้องห่วงแล้วครับรถก็หลายอยู่แล้วล่ะเช่นนั้น ขึ้นชื่อว่าเมืองศรีราชาคนรถคนหลายอยู่แล้วครับบ่แต่ว่าบ่เว้นแต่วันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์ก็หลายวันธรรมดาก็หลายครับ เสาร์อาทิตย์แฮ่งจังครับ คนหยุด ไปหาเที่ยวกันครับผม เข้าห้างแหน่ หาหม้องเย็นๆ พักผ่อน ถนนเส้นนี้งามครับพี่น้องนี่นี่ ที่เราอยู่ตรงนี้ เส้นนี้งามครับ นี่ครับเราก็ต้องขึ้นสะพานครับ ข้ามไปพี่น้องข้ามไปแล้วครับ ข้ามถนนบายพาสไป ออกซ้ายไปแหลมฉบังได้ครับ ขึ้นสะพานไปกลับไปแล้วครับทะลุขึ้นไปทาง ศรีราชาเฮาครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขอตัวขออภัยด้วยครับเด้อ หาวนอน อยากนอนพี่น้องมื้อนี้คือจังได๋ก็ง่วงๆแท้บ่ เมื่อคืนก็นอนบ่ดึกนะครับ โอ้ เจ็บไหล่พี่น้องโอ้ยเดี๋ยวจะบ่มาหาหมอนี่ครับ เฮ็ดอะไรก็บ่เซาครับ ฉีดยาแล้วก็แล้วจึงได๋บุ ต้องเฮ็ดกายภาพบำบัดบ่ <laughs> สมัยนี้น้อยพี่น้องเอ้ยเข้ามาในเมืองเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้นครับ มันดีใจครับของแนวเฮาเด็กน้อยบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยเข้าในเมืองครับ เข้ามาเทื่อนึงก็ว้ายต้องแต่งตัวใส่ก็โอ้ยังดีแหละครับเข้ามาในเมือง แตะกี้อยู่บ้านคนต่างจังหวัดเนาะแนวคนต่างจังหวัดครับ แม่พาเข้าในเมืองเทื่อนึงโอ้ดีใจแล้วครับ บ่ได้เข้าไปได้ง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ย โดนแม่สิพาไปครับไปเที่ยวในเมืองครับผมไปหากิน ข้าวปุ้นกินนั่น เอ่อกินนมเส้นไปกินนั่น <laughs> กินผัดหมี่ครับ ขากลับมาก็แวะตลาดสดซื้อปิ้งไก่นะครับพี่น้องปิ้งไก่ตะกี้แซ่บแล้วครับปิ้งเงินปิ้งเงินกกขามันนะครับแห้งๆนิดหน่อยโอ้ยมาจ้ำกับน้ำปลาครับ แซ่บ ปิ้งไก่ได้บ่จ้ำกับน้ำปลาก็แซ่บอยู่แล้วครับปิ้งไก่ ช่วงนี้ก็ชินแล้วครับ เข้ามาในเมืองเฮ็ดงานมันก็เป็นธรรมดา สมัยน้อยๆโอ้เข้ามาในเมืองดีใจครับพ่อแม่พาเอา เป็นกันทุกคนแหละครับเด็กน้อยพาเขามาในเมืองดีใจตื่นเต้นแล้วครับ ได้มาเที่ยวแหน่ ได้มาซื้อของแหละครับ ตะกี้ก็ เข้ามาในเมืองอย่างไรก็มาซื้อมือซื้อชุดซื้อกางเกงซื้อกระเป๋าแล้วครับไปเรียน ซื้อสมุดเออ ไปซื้อสมุดไปเรียน ซื้อไปสิบ ซื้อไปสี่ห้าเล่มสิบเล่มสุดท้ายแล้วก็ใส่อยู่สองเล่ม <laughs> เอาดีพี่น้องซื้อใส่อยู่สองเล่มครับ เล่มเดียวเล่มเดียวใส่ประมาณว่า สี่หาวิชาเลยครับ ขี้ขานเนี่ยขานจดเนี่ยย่ำคู่สั่งกะลอกโม <laughs> สมัยนั้น บอกว่าแล้วก็บอกสมัยอดีตเนาะพี่น้องเนาะ ตามความฮอด ตะกี้ครับเอาไปก่อนไปก่อน นี่ครับ เราเข้ามาในตัวศรีราชาแล้วครับใกล้จะถึงแล้วครับ ข้ามสะพานรถไฟกับแม่นะครับ ข้ามสะพานรถ ทางรถไฟสะพานรถไฟมาทางรถไฟครับ เป็นเรียนอัสสัมชัญเลยก็ ตัวศรีราชาเลยก็ นี่ก็คือว่าเขาศรีราชาแหละครับพี่น้อง อันนี้อยู่เส้นนอกๆมันครับ เป็นแหล่งชุมชนแหล่งมองนึงนะครับ คือคืนคือคักครับ รถมันหลายครับ บางเทื่อเพิ่นก็ จอดน้ำขางทางแน่ เราก็ต้องระวังพี่น้อง โอ้เวลากับเขา โอ้ ยักษ์เขียวยักษ์เขียว แทบช็อก <laughs> ไม่น่าเชื่อครับ รถบ่หลายนะครับวันนี้รู้ว่าพอดีครับ พอไปพอมาครับ เพิ่นเฮ็ดห้างบ่นี่วะ สงสัยเลยพี่น้องเฮ็ดตลาดจังได๋บุ ฝ่ามือนี่ครับ สงสัยครับตลาดสงสัยสงสัยโอ้เป็นศูนย์อาหารหรือเปล่า ตะกี้ยังเป็นอ่าอันธรรมดาอยู่พี่น้องตะกี้บ่ทันมีหยังโอ้มื้อนี้เพิ่น ปรับปรุงใหม่ครับ นี่ว้านพุ่นนะ มีเบิดทุกอย่างครับบัดนี้ มีศูนย์อาหารมีหม้องกินหม้อง นี่ โอ้ใหญ่เติบอยู่ครับข้างใน กับข้าวกับน้ำกับข้างทางกับมีครับ ให้เรื่องให้ซื้อได้ครับ ขนาดว่าซ้ายแล้วพี่น้องซ้ายอะไรยังมีอยู่ครับ ผลบอกผลไม้อะ โรงเรียนวัดไร่กล้วยครับนี่แหละผมบทที่ผมว่านะครับ วัดไร่กล้วย โอ้ ตั้งนานนี่ก็เป็นนั่น ทางรถไฟแล้วครับ นี่เรามาพบคุณหมอครับ ฝากไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยัน รีบครับ บางที่ก็เป็นตาญาตินะครับ <laughs> ยานรถไฟมาเด้อพี่น้อง เออ ทางเทียนทางเทียรถที่ไหลมาจอดอยู่กลางทางรถไฟเสียวกันนะพี่น้อง <laughs> หารถไฟมันมาเนี่ยว่ามัน มันบ่ได้บอกเด้ หาสัญญาณมันก็บอกอยู่เด้อเฮาแต่ว่าเฮาอยู่กลางทางวันนี้ สออีก โรงเรียนครับขวามือเฮาก็ได้ โอ้อิหยังนี่ นี่เรามาใกล้จะถึงแล้วครับข้างหน้าก็เป็นสี่แยกแล้วครับ ตำเมืองศรีราชา ข้างหน้าสี่แยกเลี้ยวขวานี่ก็พุ่นแล้วครับไปทางหนองมนไปแล้วครับผม ซ้ายมาซ้ายมือก็พุ่นละขึ้นหลังไปทางอ่าวอุดมแล้วครับ แหลมฉบัง เอ้ย ตีแล้ว อ่ะ ฮอดแล้วครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม ฝากด้วยนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามผู้ใดกำลังสิติดตามก็ฝากกดติดตามให้แน่ครับผมตอนนี้รอไฟแดงอยู่ครับ ฮอดศรีราชาแล้วครับฮอดมองฮอดที่แล้วครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมผู้ใดเบิ่งก็ก็อยู่ให้ให้อยู่ดีมีแห้งโอ้ย ลิ้นรั่วแล้วครับ สุขภาพร่างกายอยู่ดีมีแห้งครับผมนอนหลับได้รวย สุขสุขคนครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับผมถูกหวยด้วยเบอร์ครับผม เงินทองไหลมาเทมานอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนครับผม ให้ได้ใส่แหวนมณีโชคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ